ด้วยราคาเลนส์ตั้ง เจ็ดหมื่น นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
เมื่อกี้บอก เมื่อกี้บอกซื้อมาเท่าไหร่
สวัสดีครับผม วันนี้จะเป็นการทดสอบกล้องนะครับผม วันนี้ผมจะใช้ เอ เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ ติดกับ อาร์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู นะครับผม คือทุกทีเวลาผมถ่าย vlog เนี่ยผมจะใช้ GoPro ในการถ่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้กล้องใหญ่ในการ vlog เดินถ่ายนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีภารกิจคือผมจะไปซื้อเสื้อให้กับลูกชายนะครับ ที่ถนนคนเดินนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Sony เอ เจ็ด สี่ นะครับ กับตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู นะครับ ถ่าย vlog เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อ่าวันนี้แฟนผมก็จะเป็นคนขับนะครับ ผมจะเป็นคนซ้อนนะครับ เราจะไปใกล้ๆนี้นะครับ เราอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ เราก็เลยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ลงปาก
สำหรับสำหรับโหมดที่ใช้ในการถ่ายนะครับ ผมใช้โหมด M นะครับผม แล้วก็ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate นะครับผม frame rate ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ตั้งเป็นโหมด M นะครับ frame rate ยี่สิบห้า ส่วน ไอ เอส โอ นี้ผมจะปรับเป็น auto ไปเลยนะครับผม เราจะ fix แค่ค่า shutter speed แค่ ห้าสิบ พอนะครับครับผมตอนนี้เราก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะครับผม จะบอกว่าวิดีโอชุดนี้อาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกทีนี้ผมจะใช้ไม้กันสั่นของ ดี เจ ไอ นะครับผม Ronin ทู นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ เราใช้กันสั่นของตัว Sony เอ เจ็ด โฟร์ เลยนะครับผม ผมปรับกันสั่นแบบ Active เลยนะครับผม จะดูว่าถ้าเราอ่ะไม่ใช้ไม้กันสั่นของพวก ดี เจ ไอ อ่ะไม้กันสั่นข้างนอกอ่ะแล้วใช้ระบบกันสั่นที่อยู่ในตัวเครื่องของมันจริงๆอ่ะมันจะไหวไหมมันจะสั่นขนาดไหนนะเราไปดูกันนะครับ
สูงอย่างเงี้ยเท่าพ่อเนี่ย
วันนี้ภารกิจเราก็มาซื้อเสื้อให้ลูกชายนะครับผม แล้วก็มาทดสอบตัวกล้องด้วยนะครับผม ตัว ตัว ไอ เอส โอ เนี่ยผมปรับ auto เลยนะครับ แล้วก็ผมจะ fix ที่ shutter speed ไว้ที่ ห้าสิบ นะครับผม ก็คือเราจะใช้ frame rate แค่ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีนะครับ ถ้าเราใช้ สามสิบ นะครับ แสงมันจะกระพริบนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องใช้ frame rate ที่ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีนะครับผม พี่เสื้อนี้เป็นมือสองหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดครับ
ของแท้เกรด A เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า นะครับผมร้านเสื้อนะครับ ร้านนี้ผมซื้อประจำนะครับ มือสอง เกรด A ของแท้นะครับ ตัว ตัวสองสามพันนะเหลือหลักร้อยอ่ะ ผม ร้านตั้งอยู่ข้าง ร้านตั้งอยู่ข้างธนาคารออมสินนะครับ
เนี่ย
แหมอย่างสวยนะครับ
ของแท้ทั้งหมด
ของแท้เลยของแท้
สตงสแตมพวกนี้มีป้ายคอมีครบ
แหมดูดูดูของแท้แน่นอนนะครับผม
งานก็ใช่ด้วยป้ายก็อยู่นี่ครับ
ตัวสามตัวสามสี่พันเนาะ
ใช่ครับถ้าเข้าเซ็นทรัลของใหม่เนี่ย
แต่ ถ้าเขาใหม่นี่สามสี่พันแต่ตอนนี้เราเอามาขายแค่
ขายเหลือสามร้อย สองสามร้อยบาท
สองสามร้อยบาทนะครับผมโอ้โห
สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบปนกัน
สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนะครับผมร้านนี้นะครับชื่อร้านพี่อะไรนะครับ
ผมแขกครับ
ร้านพี่แขกครับผมครับ
ขายผ้าไม่ขายมุ้งฮะ
ขาย <laughs> ร้านพี่แขกขายผ้าไม่ขายมุ้งโอเคครับผมกันสั่นของกล้อง Sony เอ เจ็ดสี่ นะครับผม ว่าไอตัวกันสั่นของตัว Sony เอ เจ็ดสี่ เนี่ยถ้าเรา walk ก็คือเดินถือถ่ายเนี่ย มันจะกันได้ขนาดไหนสั่นขนาดไหนภาพมันจะพอใช้ได้ไหมนะครับผมเพราะว่าทุกทีผมก็ใช้ในพวกไม้กันสั่นของพวก ดี เจ ไอ นะครับแต่ว่าวันนี้เราอยากจะลองคือถือจับแบบสบายๆผมต้องบอกกันว่า Sony เอ เจ็ดสี่ นะครับบวกกับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู ครับ น้ำหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมถือมือเดียวนี่เมื่อยนะครับผม ถือมือเดียวนี่เมื่อยเหมือนกันครับ white balance นี่ปรับเคลวินไว้ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็คือเราเราจะ fix ค่า white balance fix ค่า speed shutter นะครับผมส่วน ไอ เอส โอ นี่ปล่อยไหลไปเลยครับ เริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว คือเยอะอ่อนแรงนะมือเริ่มอ่อนแล้ว
เรือนร่างก็พาเป็นผู้เขียวแต่เปรียวว่องไว และอ่อนหวานยามเยือกเย็น
ลองลองมาลองลอง
ได้
ลองใส่นะครับ ตอนนี้ก็ก็จะให้ภรรยาให้ลองใส่นะครับ
เอาครับ
ได้
มันเข้ารูปครับตัวเนี้ย
ติดที่ปุ่มไหม
เธอเอาไหม
พี่ใส่ได้เพราะผอม
เห็นไหม ลูกตัวเล็กกว่านี้
นะฮะ
ลูกมันสูงผอมสูงกว่า
เออได้อยู่ มีกระเป๋าในด้วยเหรอ
ได้ได้เออมี
เออได้ตัวนี้ได้ ครับผม ตอนนี้หลังจากเราซื้อเสื้อเสร็จแล้วนะครับผมสรุปเราก็ซื้อไปสามตัวนะครับหมดไปพันกว่าบาทนะครับผม จากที่ว่าจะมาซื้อตัวเดียวนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดการทดสอบกล้องอยู่นะครับอ่าทดสอบการสั่นของกล้อง Sony เอ เจ็ด สี่ นะครับผมตัวกันสั่น Active นะครับ กับเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู นะครับผมอ่าเราเดิน เฮ้ยเธอเสื้อสงกรานต์
อืม เสื้อปีที่แล้วยังใส่ไม่ครบเลย
พี่พยายามเดินให้เบาๆนะพี่กลัวมันสั่นเพราะพี่ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น แต่มันก็สั่นอยู่อะมันแต่มันมีการสั่นของกล้องนะมันเป็นตัว Active แต่มันน่าจะไม่ค่อยไหวอะ
ต้องเห็นชุดนอนแล้ว กลับมา
ถ้าเดินอย่างนี้ก็จะใช้ GoPro ในการเดิน walk
เบานี่อันนี้มันหนักอ่ะ
น่าใช่เราเราจะใช้ GoPro ในการเดินหรือไม่ถ้าเกิดถ้าถ้าจะใช้กล้องใหญ่แบบนี้เราก็จะมีไม้กันสั่นพวก ดี เจ ไอ แต่วันนี้เราลองเอาแบบ
ขวางทางเขาดิ
กันสั่นในตัวมันเองเลย ซึ่งบอกว่าเมื่อก่อนเราเคยใช้ R Canon อาร์ หก นะครับต้องบอกว่า Canon อาร์ หก นั้นกันสั่นดีดีมากๆครับ แต่มา Sony นี้ก็คือต้องบอกว่ากันสั่นนี้ต้องยอมรับว่าสู้ตัวของ Canon ไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าดีครับใช้งานได้ครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัว อาร์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู นะครับถึงจะรูรับแสงแค่ สองจุดแปด นะครับ ก็ยังได้ Depth of Field ที่ดีนะครับผมคือมีการละลายหลังที่ดีเลยครับด้วยราคาเลนตั้ง เจ็ดหมื่น นะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการใช้งานนะครับ
เมื่อกี้บอก เมื่อกี้บอกซื้อมาเท่าไหร่นะ
ฮะ
เลนเท่าไหร่นะ
เลนเหรอ
อ่า
เลนเลนตัวนี้
ราคาเท่าไหร่นะ
เลนตัวนี้ได้ได้มือสองมา
เมื่อกี้ได้ยินว่าเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบอกเมียเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดหมื่นเขาเขาขายมือสองอยู่ที่สองหมื่นห้า
บอกเมียเท่าไหร่ สองหมื่นห้า
พอดีอ่าใช่เอาเอาเลนเก่าไปแลกเขาให้ให้เพิ่มสองหมื่น
อ๋อ นึกว่า นึกว่าสี่หมื่น
ได้ตัวนี้ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ จี เอ็ม ทู นี้พี่ได้มาสองสองหมื่นห้า
บอกเมียไม่ครบ
ครบครบบอกครบนี่เนี่ยสองหมื่นห้าเนี่ยสองหมื่นห้า
ไหนลูกชิ้นไปทางไหน
คือมันเป็นมือสองแล้ว
นี่นี่นี่ไปทางนี้
ของมือสองราคามันก็ลงมาธรรมดานะเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
เหรอ อืม ไปลูกชิ้นเจ้าเดิม
<laughs> รอดไหมนี่ ต้องเข้าใจว่าอ่าตัวกล้องเนี่ยราคามันลงเร็วนะ รู้สึกว่าแฟนยัง คาใจเรื่องราคากล้องนะ รู้สึกว่าภรรยายังคาใจเรื่องราคากล้องอยู่นะ จริงๆดูดูสายตาเชื่อเชื่อต้องเชื่อเชื่อ เชื่อต้องเชื่อ ไอ้ไม่ได้มีตาไม่ได้ตา
อมโบดมาพูดก็ไม่เชื่อ
โอ้โห ข้าวคว่ำที่ไหน
เอา
มันอ่านว่าข้าวควบ
อัน อัน เอาใบน้อยใบใหญ่
ไหน
เอาเปียงน้อยก็เปียงใหญ่
เปียกน้อยดีกว่า
เปียงใหญ่ลำกว่าก็เหมือนกันเนาะ เหมือนกันเนาะตาเนาะ
เปียงใหญ่เปียงใหญ่มันเปลือง
อ้าปากกว้างใช่ไหม
ไม่ใช่ กิน กัดปุ๊บอ่ะ
หายไปเกิง
หายไปครึ่งหนึ่งตกไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> ก็หักเอาสิ
กิน กินได้ครึ่งหายครึ่งเปียงใหญ่อ่ะเราเอาเปียงน้อยพอ
น้อยกินง่ายเนาะ
เปียงน้อยกินง่ายอย่างน้อยมันก็ไม่ตกตกน้อยเดียวอันนี้เปียงใหญ่มันกัดควบที่หายไปเกิงเลย
ใครเขาจะไปกินทีละแผ่นใหญ่เขาก็ บิดกินเอาซิ
ครับผมสำหรับวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม และเดี๋ยวเราก็มาดูในวิดีโอนะครับว่าสรุปแล้วนะครับว่าการสั่นของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ยเอาอยู่หรือเปล่าครับไหวหรือเปล่านะครับผม ในการที่เราไม่ต้องใช้เจ้าตัวโรนินนะครับผมกันสั่น ภายนอกนะครับผมใช้กันสั่นภายในเซ็นเซอร์ของตัวมันเองนะครับดูว่าจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวก่อนนะครับผมไว้เจอกันคราวหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับบ๊ายบายนะครับ